ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ ICONSIAM มาในโซนของ Rose Dining อีกครั้งที่ส่วนของห้างทาคาชิมายะ
ทาคาชิมายะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีแฟนๆนะคะ request อยากให้รีวิวร้านอาหารร้านหนึ่ง เพราะว่าตอนมาครั้งที่แล้วที่ทานข้าวหน้าปลาไหลอ่ะ เราเดินผ่านร้านร้านนั้น
ครับ
แหมทำเป็นพูดก็รู้อยู่แล้วที่ชื่อคลิป ก็คือเดินผ่านแล้วก็ฉิมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องมากิน แล้วก็มีแฟนๆหลายๆคนบอกว่ามาชิมหน่อยสิ ช่วยพามากินหน่อยอยากรู้ ก็เลยจัดมาวันที่ร้านคัตสึคุมะบอกว่า เดี๋ยวเข้าไป
ไม่ใช่คุมะคุมะนั่นคือหมี
ไม่ใช่ หมีกรอบหมีทอดกรอบ ไม่ใช่ ไปดูร้านข้างในดีกว่าก้าวเขาจำชื่อไม่ได้
โอเค คลิปนี้นะฮะคือคลิปที่ใช้เลนส์สามสหาย Trio G อันนี้ก็คือเลนส์24 f 2.8 G
Katsukura
Katsukura นะฮะ
คัตสึคุระเป็นข้าวหมูทอดสไตล์เกียวโตละมั้งปะเข้าไปดีกว่า เอ้า ร้านเปิด 11 โมง ร้านเปิด 11 โมง
ผมไม่กินข้าวเช้าเพื่อจะมากินบันที่นี่นะครับเห็นพี่ก้าวบอกเปิดพร้อมห้าง
เอ้าก็เขาบอกในเว็บอะ
เว็บเปิดพร้อมห้าง
ไม่เขาอาจจะเปลี่ยนเพราะว่า
ไม่ต้องอ้างโควิดเลยร้านญี่ปุ่นปกติเปิด
เนื่องจาก สถานการณ์
11 โมง
ไม่รู้แหละฉันนั่งรอเนี่ย มีกุ้งทอดด้วย
ไหนก็ดูดิ
นี่เมนู แล้วก็มีเป็นแบบ ชุดคัตสึเนื้อวากิว
ไหน
ฟูราโนะ
ฟูราโนะ
ฉิมต้องเอาแน่
คุณดูราคานะฮะ
<laughs> เท่าไหร่
ครับ 1,600 ครับสันนอกสันใน 1,900 ครับ
อุ้ย
มันออกจะเกินไปไหมแต่ชุดกุ้งนะฮะชุดกุ้งราคาอย่างนี้เท่านี้ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะฮะน่ารัก
คุณควรจะกินที่มันเป็น recommend ใช่ไหม
ใช่ครับผมมากินหมูครับ ผมไม่ได้มากินเนื้อ
กินหมูแต่ก้าวจะกินปลา
ผมเอาคุโรบุตะหมูสันในแล้วกันมาถึงขนาดนี้160 กรัมไปเลยพี่น้องนะครับ160 กรัมนะครับ
ก้าวอยากทานที่เป็นแซลมอนน่ะ
เอาเลย
ของก้าวอ่ะก้าวสั่งแบบเขาเหมือนกับว่าสามารถที่จะเลือกเองได้เขามีแบบเหมือนกับมีสัตว์ให้เลือก <laughs> ก้าวก็เลือกปลาแซลมอนกับกุ้งเป็นกุ้งใหญ่ดูดีเหมือนกันน่ะน่ากิน
อันนี้ก็จะเหมือนร้านข้าวหมูทอดทั่วๆไปก็คือสามารถที่จะเติมผักกะหล่ำได้ไม่อั้นเติมน้ำซุปได้ไม่อั้นเติมข้าวได้ไม่อั้นส่วน ไอ้นี่ครับซอสนี่เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมานั่งคุยกันนะฮะน้ำสลัดมี2แบบตามมาตรฐาน ร้านข้าวหมูทอดนะครับทงคัตสึก็จะมีครีมสลัดงาแบบนี้แล้วก็น้ำสลัดญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะอันนี้จบไปส่วนซอส2อันนี้จะเป็นซอสทงคัตสึรสหวานกับทงคัตสึรสเข้มข้น
ไหนดูหน่อยเฮ้ยนี่อันนี้มันคือน้ำสลัดยูสุคุณ
ไม่ธรรมดานะไม่ใช่สลัดญี่ปุ่นแบบปกติอันนี้เป็นส้มยูซุ
อันเนี้ยน่าลองเดี๋ยวลอง
ต้องลองชิมซะหน่อยละเขาก็จะมีผักดองมาให้กินนะฮะอันนี้เป็นโถผักดองนะครับ นะคุณก็คีบแล้วก็ใส่
ใส่ถ้วยเล็กที่เขาให้มานี้
ถ้วยเล็ก ใช่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงาให้เราบดนะครับแล้วก็บด เนี่ยแครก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 น้ำซอสที่คุณอยากจะใช้เนี่ยใส่เข้าไปในงาก็จะมีแบบเข้มข้นกับแบบหวานซึ่งเดี๋ยวเราต้องลองชิมดูนะฮะส่วนชาก็จะเป็นชาข้าวใช่ไหม
ชาข้าวคั่วเขาบอก
ชาข้าวคั่ว อย่างนี้นะ
ชาข้าวคั่วดูอีสานดีเนอะ
เฮ้ยหอมหอมหอมชาข้าวคั่วหอมมากนะครับประมาณนั้นต้องลองชิมคุณลองชิมดูดิชาข้าวคั่ว
ของก้าวเป็นชาเย็น แปลกดีอร่อยหอมหอมหอมแบบไม่ไหม้เลยเหมือนกลิ่นกาแฟเลยอะ
หอมมาก หอมมากอ่ะ
เหมือนส่วนหนึ่งของกาแฟแบบกลิ่นบุหรี่กาแฟ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าที่เขายกมามันหอมมากเลยอ่ะผมรู้สึกได้เลยอ่ะ
เฮ้ยชาแตกต่างจากร้านอื่น
ชาแตกต่างเลยเราต้องสั่งครับต้องลองสั่งกินดู
คนที่ชอบกินกาแฟชอบแน่ๆดูกุ้งใหญ่สิกุ้งใหญ่อ่ะ
เนี่ยผมเนี่ยชอบเลย
กุ้งใหญ่ เดี๋ยวคุณต้องชิมด้วยนะดูเยอะเหมือนกันน่ะ เนอะแล้วก็ดูแป้งทอดเขาดิแบบเกล็ดอะดูน่ากินมากเลยมันดูน่าจะกรอบๆแล้วก็แบบ เป็นเกล็ดๆแบบ มาบดงาดีกว่าเขาบอกว่าให้เราบดไปก่อนเลยใช่ป่ะ
วิธีบดที่ถูกต้องนะฮะคือทำงี้ฮะ อ๋ออันนี้ส้มตำครับไม่ใช่อย่างนี้ฮะจริงๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะฮะ
ก็บดอย่างนั้นน่ะ
หมุนไปเรื่อยๆฮะให้เป็นความเร็วที่พอดีนะครับ
ก็ก้าวก็บดอย่างนั้นแต่ข้าวแค่เมื่อยมือเท่านั้นเอง
<laughs> ไม่ได้นี่แบบนี้ บดเป็นเครื่องบดเนี่ย อื้อหือมันมาก สนุก
เฮ้ยกลิ่นออกอะได้กลิ่นปะ
ได้กินดิ
คุณได้กลิ่นไหมได้กลิ่นงาก้าวได้กลิ่นงา
ได้กินดิ ผมบดให้ละเอียดยิบเลยเนี่ย อื้อหือก้าว กลิ่นหอมมาก
คุณไม่ต้องให้ก้าวเลยนะก้าวชอบแบบให้มันมีเกล็ดๆได้เคี้ยวหน่อย
ไม่ต้องเคี้ยวเลยฮะเนี่ยกลืนเลยละลายเลย
อันนี้ผลงานการบดของฉิม
ใช่ผมใช้วิธีบดแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มา อิตาคาคิมัสน้ำจิ้มที่ผมเลือกก็คงจะเป็นน้ำจิ้มตัวเข้มข้นขอชิมก่อนอยากรู้เป็นไง เข้มข้นเข้มข้นจริง เปรี้ยวเค็มหวานส่วนอันนี้น้ำจิ้มหวาน
สีมันดูจางๆกว่าเนอะ
แต่ต้องชิมดู น้ำจิ้มหวานเป็นยังไงนะ คนละอารมณ์อ่ะอันนี้คล้ายซอสมะเขือเทศ ถ้าใครชอบซอสมะเขือเทศน่าจะชอบรสแบบนี้มันจะมีความหวานแบบซอสมะเขือเทศอ่ะ แล้วก็หอมสดชื่นหอมแบบเปรี้ยวอ่ะแต่มันไม่รสเปรี้ยวนะแต่มันอารมณ์เหมือนซอสมะเขือเทศเยอะ แต่เราผมทงคัตสึเอาตัวนี้เลย ลุย ตัวเข้มข้น เริ่มเลยเนื้อสันในนะครับทงคัตสึสันใน กรอบแบบบางๆเบาๆเนื้อหมูนุ่มมากตอยไปสันในก็นุ่ม
หมูนุ่มใช่ไหม
นุ่ม นุ่มอร่อยเลยกินกับข้าว ข้าวนี่มีความเป็นเหมือนมีเปลือกข้าวนิดๆอ่ะบางๆอ่ะน้ำจิ้มตัวเข้มข้นอร่อยนะหอมมากเลย
หรอ
หอมมาก ต่อมาสลัดยูสุก่อนเลย
เออหือนี่คืออะไรเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยว
สำหรับคนชอบความเปรี้ยวใช่ไหม
คือถ้าคุณคิดว่ามันจะเหมือนน้ำสลัดญี่ปุ่นไอ้ดำๆนั่นน่ะมันอาจจะไม่ได้คล้ายขนาดมันคือมันรสคล้ายกันก็คือมีเค็มมีเปรี้ยวแต่ว่าเปรี้ยวยูสุและกลิ่นยูสุเนี่ยมันอีก feeling หนึ่งนะอันนี้ถ้าใครแบบไม่เคยลองต้องลองนะฮะถ้าใครที่ชอบส้มยูสุอ่ะคุณกินแล้วคุณจะสดชื่นทันทีคุณจะแบบกลิ่นยูสุมาเต็มเลยส่วนสลัดงาน้ำสลัดครีมงา อันนี้จะตามมาตรฐานทั่วไปไหม ไอตัวครีมงาเนี่ยตามมาตรฐานทั่วไปแต่ยูสุเนี่ย ไม่เหมือนทั่วไปผักดอง ไว้แก้เลี่ยนมีกลิ่นที่ยังไงดีอะพูดไม่ถูกอันนี้คงต้องกินเองอะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อะไม่รู้ใช้คำพูดค่อนข้างจะแห้งเค็มนำค่อนข้างเป็นรสเค็มนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของผักดองญี่ปุ่นอยู่
เอาอันนี้ก่อนซอสหวานก้าวสงสัยซอสหวานก้าวพอนึกซอสเข้มออกแล้วแต่ซอสหวานที่ฉิมบรรยายบอกเป็นมะเขือเทศยังไงก็งงๆ มันได้ความเป็นมะเขือเทศจริงๆด้วยนะก้าวรู้แล้วเขาเอาไว้ให้ใครรู้ป่ะเขาไว้ให้เด็กเด็กจะชอบกินไก่ทอดกับซอสมะเขือเทศหรือบางคนก็ชอบทานไข่เจียวซอสมะเขือเทศถูกว่าเด็กจะชอบแบบนี้แน่ๆใครที่ยังมีความเป็นเด็กคิดถึงฝีมือคุณแม่ทำไก่ทอดและอยากทานจิ้มกับซอสมะเขือเทศนี่เขาจัดอันนี้ไว้ให้เลยทงคัตสึซอสหวานโอเคแต่ก้าวอะโตแล้วนะคะ <laughs> ก้าวจะกินซอสเข้มข้นละกันทีนี้อีกอย่างที่อยากจะชิมก็คือสลัดยูซุไม่เชื่อชิมขอลอง ก้าวเป็นคนที่ชอบทานเปรี้ยวนะ ดูซิก้าวจะไหวไหม อร่อยนะก้าวว่ามันอร่อยกว่าซอสที่เป็นสีดำๆอ่ะที่มันมักจะคู่กับซอสงาซอสสีดำๆอ่ะทุกคนนึกออกที่มันเป็นซอสใส่น้ำตาลใสๆอ่ะอันเนี้ยอร่อยกว่า ไม่ได้เปรี้ยวขนาดอย่างที่ฉิมพูดนะ
ผมใส่ไปเยอะไงผมลองให้คุณแล้วคุณก็เห็นผมสะดุ้งคุณก็เลยไม่ใส่เยอะไง
ก็ใช่ไง ใช่ อย่างงี้ <laughs> ทีนี้ก้าวก็เลยรู้สึกว่าใครที่แบบเลี่ยนง่ายใครที่แบบว่าไม่ชอบความข้นๆหวานๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์มากหอม รู้สึกว่าแก้เลี่ยนได้ดีก็ว่าน้ำสลัดยูสุอันเนี้ยคนที่ชอบสไตล์สลัดน้ำใสควรจะเลือกอันนี้เลยดูซุปกันบ้างเนาะลืมพูดไป มันเป็นซุปมิโซะแหละใส่สาหร่ายแล้วก็มีเต้าหู้กลิ่นแบบกลิ่นมามากเลยอะ
แต่สีนี่เข้มมากเลยนะ
รู้สึกเหมือนจะเค็มมากเนาะ
ชิมก่อน ไม่เข้มขนาดนั้นนะ
ชิมก่อนนะ รู้สึกเหมือนจะเค็มมากใช่ไหมแต่ไม่นะอร่อยกำลังดี เออมันมีอะไรให้เราแก้เลี่ยนหลายอย่างมากเลยนะสำหรับการทานของทอดเนาะก้าวว่าอันนี้ก็ช่วยนะ
ใช่
ซดแล้วมันเหมือนมันนัวๆนุ่มนวลอะแล้วมันแบบรู้สึกว่าคล่องคออะ อร่อยซุปก็อร่อยอะ กุ้งอร่อยมากความกรอบอะคือเนื้อกุ้งอะเนื้อกุ้งไม่เหนียวเลยอะกุ้งแล้วก็มีความหอมหอมหอมๆกุ้งอะแล้วก็แป้งที่ทอดเนี่ยมันแบบเป็นแป้งนุ่มๆอร่อยมากเลยอะกินแบบไม่ต้องจิ้มยังได้เลยอะใช้ได้เลยอะน่าสั่งกุ้งใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ก้าวรู้สึกของร้านนี้นะก็คือซอสทงคัตสึก้าวรู้สึกว่ามันเป็นซอสที่แบบมันไม่แหลมอะมันไม่แหลมแบบ ทานแล้วรู้สึกแหลมอะไรอย่างเงี้ยบางร้านนะแต่อันนี้ซอสนี้อร่อยมากเลยอะซอสนี้แนะนำอร่อยกว่าก้าวว่าอร่อย แตกต่างตัวซอสอะคือก้าวรู้สึกว่าการทานทุกอย่างรวมๆกันของเขาเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากอะคืออย่างพอเราทานสลัดใช่เปล่า ก้าวก็ทานสลัดยูสุไว้ใช่เปล่าแล้วพอก้าวมาใส่แบบสลัดงาก้าวก็จะได้กลิ่นยูสุตามมาด้วยอะมันก็เลยเป็นมีความสลัดที่แบบ เออกลิ่นนี้เราก็ไม่ได้เคยกินที่ไหน อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วพอเราทานของทอดใช่ไหมเราก็ทานของทอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเกล็ดขนมปังทอดนี่มันอร่อยจังเลยมันนุ่มนวลแล้วมันก็กรอบแล้วเราก็มาทานไปกับข้าวใช่เปล่า เออข้าวมันก็มีความแบบเหมือน healthy หน่อยๆข้าวมันจะแตกต่างจากข้าวปกติอะแล้วพอเราทานเสร็จเราก็หิวน้ำใช่เปล่าเราก็มาซดชาชาก็มีกลิ่นความคั่วเข้าไปอีกอะที่โดดเด่นอะ คือความรู้สึกว่ามันเป็น feel รวมๆที่มันเป็นเหมือนมันเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้จริงๆอะเขาใส่ไปในทุกอย่างเลยอะ เออก้าวว่าร้านนี้ดีนะคือเราแบบรู้แล้วว่าทำไมแบบราคานี้อะมันคือได้รับประสบการณ์แบบเนี้ยก้าวมันโอเคมากเลยนะมันแตกต่างจริงๆอะมันไม่ได้เหมือนกับข้าวหมูทอดทั่วๆไปอะไม่เหมือนทงคัตสึทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าพอราคามันสูงมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ให้เรารู้สึกประสบการณ์ใหม่ๆอะ เอออันนี้คุ้มนะชอบโอเคอิ่มแล้วอร่อยมากร้านนี้แนะนำมากๆเลยเป็นร้านข้าวหมูทอดที่ก้าวรู้สึกว่าอร่อยที่สุด ตั้งแต่กินหมูทอดมา
ต้องพูดอย่างนั้นเลย
ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะปกติไม่ได้แบบชอบหมูทอดเลยขนาดนั้นนะแต่วันนี้รู้สึกว่าอร่อย
ยอมรับ อืม
แล้วก็มีความแปลกใหม่
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยทานมาลองดู
ผมต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่แนะนำเข้ามานะครับว่าให้มากินร้านไหนนะฮะ
เออร้านนี้อร่อยจริง
เอออร่อยจริงขอบคุณจริงที่แนะนำเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บาย